มาถึงนะฮะก็
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยมารับประกันโควิดค่ะพี่น้อง
มองเห็นสภาพ ตัวเองแล้ว เห็นโรงพักเห็น ป่าทั้งหมดนะครับมาเมื่อปีสองเจ็ด คิดว่าโอ้ยเป็นตำรวจก็อยากจะไปอยู่ ในเมืองนะฮะจบใหม่ๆตอนนั้นร้อนๆสุดๆเลยนะฮะเมื่อปีสองเจ็ดเนาะ มีใครอายุเกินห้าสิบยกมือ อ่าอสมมีแต่จ๊ะแล้ว <laughs> นะครับอสมอสมแปลว่าอย่าง ผู้ลางคนก็อาศัยเมียว่าสั่นบ่แมนอาศัยหมู่ก็มีเนาะ <laughs> มาครบไหมครับนี่มาครบไหม วันนี้นะครับใครไม่มาเสียใจนะฮะและใครไม่ได้ก็เสียใจ ผมจะบอกให้นะครับ โอกาสดีๆอย่างนี้หายากนะฮะ แต่ที่อื่นไม่มี จังหวัดอื่นนะครับน่าจะมีที่บุรีรัมย์ แล้วก็จังหวัดสุรินทร์เท่านั้นนะครับ ที่มีคนของ เอ่อพรรคภูมิใจไทยนะครับ นะครับ พอเอ่ยถึงพรรคภูมิใจไทยบางคนก็ร้องยี เพราะท่านอนุทินนะครับนะ เกี่ยวกับเรื่องโควิดคนทำงานมากผิดมาก นะฮะ ทำงานมากก็ผิดมาก เขาบอกว่าพูดมากกับผิดมากเช่นเดียวกัน ลักษณะเดียวกัน วันนี้นะครับนะเราจะมาแจก อะไรรู้ไหมมีใครรู้ไหม อ่ะเดี๋ยวผมเอาเอกสารก่อนท่านผู้ใหญ่บุญขอเอกสาร มา ผู้ประกอบ นี่ก็ เพิ่งเกษียณไปหมาดๆนะครับนี่ เป็นผู้ใหญ่ที่บ้าน ภูมิคดี นะครับเพิ่งเกษียณมานะครับ คร่าวๆบางท่านอาจจะไม่ทราบนะยังไม่ทราบ วันนี้นะครับผมจะเริ่มเข้าสู่พิธีการนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์สิทธิของท่านที่จะได้นะครับ หนึ่ง นะครับบัตรประกัน นะฮะกรมธรรม์ประกันภัยของท่านนี้ จะเริ่มคุ้มครองท่านตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมสองห้า หกสี่ ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งเป็นต้นมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหากท่านเป็นอะไรไปติดเชื้อ โควิดรับทันทีนะครับ สองหมื่น บาท ดีไหมครับถ้าดีปรบมือหน่อยครับ ครับนี่คือท่านที่ปรึกษานะครับท่านล้ำเลิศนะ ท่านเป็นผู้ที่ ริเริ่มและก็ได้ไปประสานกับทางพรรคภูมิใจไทย นะครับพรรคภูมิใจไทยท่านอาจจะไม่ชอบไม่เป็นไรเนี่ยแต่คนของเรานะครับนะ คนของเรา สมมุติว่าต้นไม้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะมีลูกออกมา บางลูกบางแพร่มันก็